มา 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 มื้อหน้าเพิ่นบ่ได้มีโปรเด้ มื้อหน้านะ
โอ้ย หมู่แถมมาเท่ากับแถมมา
เออ
บ่ได้ขายก็บ่ต้องขายเด้อแม่เด้อ
อย่างเด้บาดมันอย่างนี้บาดนี่
มันแหละเฮานี่แหละมาขาย
เออ <laughs>
ยามได้เฮ็ดได้ไปเลยเนาะ ได้ไปก็เฮ็ดเป็นนั่นเด้อ ไปนะ ไปนะ
เอาพี่น้องเนาะ ถือว่ามื้อนี้คนค้าคนขายก็ อุ้ย หลายเด้อพี่น้องเด้อเนาะ ทุกๆ วันอังคารนี่ถือว่า ปู๊ด ผู้คนนี่หลายขนาดพี่น้องเอ้ย ผู้จักหมากเต้าหมากแตง โอ้ยเนาะ เต็มอื้ออยู่ หมากนาว หมากแตง หมากกล้วย ผักหญ้าคาหุ่น ก็ต้มขนมเพียบ มาเลือก มาเลือกซื้อเลือกเบิ่งได้พี่น้องเนาะ เอาเนาะ สบายดี โอ้ย เป็นเสื้อผ้าหน้าแพรพี่น้องเนาะ มีครบ เป็นปลาทู เป็นซี้นหมู เป็นหัวจอกหัวใจ ขาไก่ ตีนไก่ มีครบทั้งนั้นกันพู้น บ่มีทะเลก็มีปลาทูเด้อพี่น้องเอ้ย มาโลด <laughs> เบิ่งพี่น้องเนาะ ขออนุญาตตั้งกล้องก่อนเด้อบาดนี้พี่น้องเด้อ จั่งใดก็ขอกราบทักทายสบายดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ย ตั้งกล้องไว้ก่อน เอาพี่น้องเนาะ ตั้งกล้องไว้นี่แหละบาดนี้ มื้อนี้ขาไก่สุกแต่เช้าเด้อ เหลือแต่โค้งบาดนี้เนาะ ขาเบิดแล้ว มื้อนี้กับมื้อนี้มันสงัดแน่ มื้อนี้บ่ลม แต่มื้อใดลมแล้วไฟบ่ชัดพี่น้องเนาะ เอา ขอกราบสบายดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะ มา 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 ฮะ หลาย โอ้โธ่ เพิ่นซื้อส่งซื้อเสื้อแล้วก็มาซื้อแนวกินแล้วอะ
มันบ่ โอ้ย มันแล้ว แซ่บไปติ ปูพายกับมันนะ ปูพายกับมัน มันข้าว จะทอดใหม่บ่
ม่วนแต่เช้านะมื้อนี้เนาะ เปิดลำเปิดเพลงหึบหึบหึบ ม่วนแต่เช้าอีหลีบ้านเฮา
เนาะ นั่งเนี่ยเนาะ จะเดินอยู่เป็นพวกเป็นนี่เนี่ย
<laughs> โอ้ มีหมากกะบกขายอีกเนาะ เอา ผู้ใดอยากซื้อไปใส่หนูหวายมาโลด <laughs> นั่น กะปูก็มีใส่กับบาดนี้คัก พึก เอา น้องเนาะ
มันบ่มักนะ ไปช่างเกียร์ออก โตบ่นี่
ขนม จักเงินเนาะ
คือว่าชูเคยกินแน่ บ่เคยกินแน่
เอาเนาะ
ลูกเขาบ่มักอีก
ขอบใจ
ข้าว
มาเด้อ มาเด้อ สุกเด้อ ผักกาดได้
ซี้นนั้น 200,000 มาอยู่
200,000 พู้น พูด 200,000 ซี้นงัวน่ะ
เนี่ยก็ นี่ว่าหวานบ่ข้าวผัดนะคือว่า
เอ๊ะต้นนะจะต้อง
เอาเลย เข้ามา
เพิ่นช่างหรอก
คนก็เอา
ฉันเป็นใหญ่ก็เลยฉันน่ะใช่เหรอวะ
แต่งหน้าแต่งหน้า
เออ ผักหลานเรามีเงินขายไม่ได้ ยันหลานลืมแล้วว่า ไปให้แม่เป็น
เอ้าเขาน่าน้ำตาล คันมาเฮ็ดจืดเพิ่นโอ๊ย
อะไรเฮ้ย
15เนี่ย
เอาบ่ เอา ช่วย กินแล้วเมื่อปั่นกันน้ำลายคนหล่อนนะเจ้าผู้เดียว
มันได้หกลูกเลยไง แซ่บแน่นอน
อย่าลงลูกอย่าลงขี้ต้มอย่าลงขี้ดินตา อยู่เป็นแน่ อยู่เป็นแน่ น้ำตาลเด้อ
ไปอันนี้ก็ได้
น้ำตาลเด้อ กินอยู่เพื่อนนะกินอยู่นี่บ่ได้ หมากหยัง หมาก ไปหาซื้อ ได้ ปลาแดกของไผ นะ ย่าตัวได้ เป็น 10 บ่ โอ้ ปลาแดก เอามาไป เค็ม บ่เผ็ด ไผกระโดดกระเฮ็ดอันนั้น แต่งสีหน้าน้ำตาลนะนะ มันก็เลยเค็มๆ แต่ว่าจืดแท้ เค็มส่ำเก่า
แดงนิดหน่อย ซื้อกินก่อนได้พี่น้อง
ซื้อนะ เอายังพอเลย ฮะ ฮะ เราซื้อได้สองหมากน่ะ เราหาซื้อ เราเคยซื้อ เราตามขายเหรอ เราตามขาย เออ ขายล่าเลย เราหันมา บ่มนะหำเอ้ย
มา มา
หัดถุงแต่เช้าๆ มาซอยมาแล้วก็แวบมาถุง
เหนียวแล้ว
ก็ต้องมาหัดใหม่เนาะ ก็มาเบิ่งคนทางนี้บ่ ทางนั้นบ่ ยังทันได้เข้าไปได้ โทรศัพท์อาจจะตกได้ ไม่หาย ไม่หาย ฉันยังถือว่า เหี้ยเลย กินว่านี่ให้โทรซื้อเองกับพวดเอารถเยอะ
มีเอาอันปวดบ่ไหล่ของเจ็บเอว
กับพวดกับพวดแล้วแต่ถึงแล้วอ่ะมือสองมือ
ปวดบ่ได้เจ็บเอว
เห็นว่าเจ็บท้อง
เจ็บแอวเจ็บท้อง
โอเคปั่นมาให้โทร มาว่าบ่
ไปเอาเอง
คือตัวเป็นนายนี่
แต่ก็ใส่หมู่อะไรก็ใส่หมู่เพียง
ความไปหอบที่
ความไปเขาที่ของเพื่อนคุณหันจะได้รถแต่โทรให้เอามาส่ง
ชาติ
จะเป็นนาย
เออ มันกับพ่อมัน
ตู้อันว่า ตู้กองว่างนี่นะ บอกว่ามานี่เด้อไปฟาดเข่าช่วยเช่นดินไปฟาดเข่าเช่นดินเดี๋ยวเช่นดินฟาดเข่าว่าเจ็บแอวมันจะเป็นบ้าวะไปคนลำไห้แห้งเลย
ไปฮอบที่ฮอบเดน
ฮะ
ไปฮอบที่ฮอบเดนมันเนี่ยหมูเฮ็ดเงินสิไปช่วยหมู
ไปคนลำไห้แห้ง ว่าหัน
ตั้งเอา
เขาอัน
ไอ้กลัวย่างตลาดใหญ่พี่น้องเอ้ย
มองหันมาเขาที่ผมว่า
ค่อยไป
เราเป็นยืนช่วยนะ
อันน่ะ
เลือก
เรื่องจนเปื่อยตอกจนเน่า กบนี่นะ
มันเป็น
ฮะ
เมื่อเอามาใหม่ไปจะชื่อเมาวัดรถให้เฮาไป
เอาตามขายอยู่
ลักษณะนั้นเบิดมือสองมือไม่ได้ตามคกหนึ่งเลย
เอาเมียนขาย
ตามคกหนึ่งบ่ข่อยสิบ่ซื้อถ้าข่อยเอาเบิดนะ
เบิ่งเบิ่งให้เฮาได้เฮาไปเลาะเบิ่งตัวนี้
นี่แม่ไม่อยู่ทางผม ไปที่ลูกไปเอา
ใหญ่ได้ 150,000เอาแพงนี่
น่าลำบ่
ใหญ่ธรรมชาติ 150,000พี่น้องเนาะอ๋อ
มุกยังเด้นะเนาะมุกปานนี่ เออ นี่นะเอาพี่มาขายลองว่า มันชุกแล้ววะมันชุกแล้ว ให้สิอยู่หั่นนะ
เด้อมาเด้อ
พวดเขาก็มา ขายลองเบิ่ง เชียร์เจ้าบ่มามื้อนี้ เออซื้อของนี่มา เอาไว้สอง เออ เอาส่งเฮียนะ รอไปอยู่เรื่องแค่นี้
ເພິ່ນບໍ່ຢາກຂາຍຊະດ້ວຍນະ.
ໝົກຫຍັງທາງນັ້ນນະ? ກະດຽວໝົກໜູຫວາຍນະ. <laughs> ຜູ້ໃດກໍບໍ່ມີໜູຫວາຍມາຂາຍເນາະ.
ໜູຫວາຍບໍ່ຮອດ ຮອດບ້ານຊ້ຳ.
ຮອດແຖວທົ່ງນາກໍເບິດລະຕິ. ອ້າຍເນາະ ເຮັດຈັ່ງໃດເນາະ ຊິໄດ້ມາຂາຍເນາະ.
ພັນປາ
<laughs> ໂຕ 50 ໄດ໋. ນັ້ນໂຕໃຫຍ່ເດ້ ໂຕເຖິກມັນນັ້ນ ໂຕວ່າໜູຫວາຍວ່າ ຈຳໂຕນ້ອຍກໍໂຕ 35 ໂຕກາງນະ ຈຳໂຕເບິດໂທນນະ ໂຕ 50.
ໜູທອງຂາວ
ໜູທອງຂາວໂຕ 25,000.
ມີບໍ່?
ບໍ່ ເວົ້າອັນທີ່ເຂົາເຈົ້າຂາຍວ່າ ນຳບ້ານນັ້ນແຫຼະ ເຂົາໝົດນາດອນເດ້. ຂອບໃຈ ຂອບໃຈ. ໂອ້ຍ ຜູ້ບ່າວນ້ອຍເອົາຫຍັງ? ກ້ອນ 5,000 ກີບ. ໄສ້ໝູແດງກັບໄສ້ໝູສັບ. <laughs> ໂດຍ ໂດຍ. ລາບໄກ່ ລາບໄກ່. <laughs> ນີ້ພີ່ນ້ອງເນາະ ຄົນຍັງເຕັມ ຍັງຫຼາຍຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງເນາະ. ໂອ້ ເພິ່ນໄດ້ໜູໃຫຍ່ມາຂາຍຄືນີ້ ເຮົາບີແຂ້ງນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໂຕ 150,000. <laughs> ເອົາຫຍັງເນາະ? ກ້ອນ 10 ຂາຍເພິ່ນກ່ອນ.
บ่มีอะไรนะวันนี้นะ อยากกับปฏิเสธว่าที่ยาใช่บ่ เอายังอยู่ เดี๋ยวไก่เดี๋ยวนี่ ไก่เท่าไหร่เท่า
พิเศษมื้อนี้ สามอันก็ได้มื้อนี้อ่ะ
เอาไก่เลย
หลายเลยพี่น้องเนาะ ขนาดสวยแล้ว สวยแล้วก็ผู้ ยังกินจีมอยู่เนาะ
เอาตัวนี้ที่นี่เด้อค่ะ
มา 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 มื้อหน้าเพิ่นบ่ได้มีโปรเด้ มื้อหน้านะ เออ
ว่าหมูแถมมาเท่ากับแถมมาเนาะ
เออ
น้อยแบบนี้บ่ น้อยแบบไหน นี่เนาะ
เลย ยังไม่ได้กินข้าวเช้า มาโลด มาโลด มันจังบ่ยาก เบิ่ง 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 เลาะเบิ่งก่อนพี่น้องเนาะ
เอ้ย จึงสิซื้อ กินยาติดต่อ
หอย หอยคือยังหน่อยเดียวนี่ เนาะ เออ
บ่ได้ขายก็บ่ต้องขายเด้อแม่เด้อ
อย่างเด้บาดมันอย่างนี้บาดนี่
มันแหละเฮานี่แหละมาขาย
เออ <laughs> เออ บ่แม่นกอยเนาะ บ่แม่นเนาะ
บ่แม่น มันนี่แหละ มันซื้อไปน่ะ มันขายเห็ด
เออ
ถามแม่คนเพิ่นจับนะฮะ ห
ຄົນຫຼາຍຂະໜາດເດີມື້ນີ້ເດີ. ຂະໜາດສວຍແລ້ວຍັງແຊວໆຢູ່ເນາະ. ໂພດໂພພີ່ນ້ອງ ຂາຍດີຂະໜາດລາວກໍໄດ້. ລຽນຄິວເນາະ ບໍ່ ຂາຍດີເລີຍ.
ມາເລີຍລູກ ເມື່ອໃດ
ມາໄດ້ ມາໄດ້ ເບິດປ້າໄດ້ ໃຜບໍ່ຊື້ນີ້.
ໄກ່ເລ່ໄປກ່ອນລະໂຄໄກ່.
<laughs>
ອໍ ສາມອັນ 10
ສາມອັນ 10 ສາມອັນ 10. ມື້ນີ້ເລ ມື້ນີ້ ມາແລ້ວນາ ກັບຕຳໝາກຖົ່ວ ໂອ້ຍ.
ຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ກິນໄດ້ອັນນີ້ນະ.
ບໍ່ ແຕ່ຝາກຫຼານ ຝາກຫຼານ ຝາກລູກ. ໂດຍ ໂດຍ ດຽວເພິ່ນຈັດໃຫ້. ແພດບໍ່ນີ້? ແພດບໍ່?
ເອົາຕົວໃດອີກລູກ?
ເລືອກເບິ່ງ ເລືອກເບິ່ງ. <laughs> ຍັງບໍ່ຖືກໃຈເພິ່ນຢູ່ເນາະ. ເອົາຕົວນັ້ນ.
ມີຄືກັນ ແຕ່ຄັນມີຫຼາຍກໍກິນບໍ່ເບິດ.
ມາ ມາ ສາພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຈັ່ງໃດກໍຄືຊິໄດ້ຂໍໂຕຈົບຄລິບກ່ອນໄດ້ບາດນີ້ ເພາະວ່າເວລານາທີກໍຍາວພໍສົມຄວນແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຫາກວ່າເວົ້າຜິດພາດປະການໃດກໍຂໍໂທດຂໍອະໄພນຳຫຼາຍໆເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ຂອບມົກຂອບໃຈທຸກກຳລັງແຮງໃຈເນາະ ທີ່ເຂົ້າມາເບິ່ງມາຊົມພີ່ນ້ອງເອີຍ ແລ້ວກໍບໍ່ກົດຂ້າມໂຄສະນາທາງຊ່ອງບ່າວຕ້າເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເອົາ ລູກຄ້າກໍມາ ມາ ມາ ພີ່ນ້ອງມາ ມາແວະຊື້ຊ່ອຍແດ່ເນາະ. ໂອເຄ ພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີເດີພີ່ນ້ອງເດີ ບາຍບາຍ.